สวัสดีครับเชื่อว่าหลายคนเลยนะครับ คงเคยแบบ ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากเริ่มอะไรใหม่ ๆ แต่พอเอาเข้าจริง มันรู้สึกว่า โห เรื่องมันใหญ่จัง ยากจัง สุดท้ายก็เลยผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆอะครับ วันนี้เลยอยากชวนคุยเรื่องนี้กันครับ จากบทความสรุปหนังสือดัง AtomicHabits ของ James Clear เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ เนี่ย จริง ๆ มันไม่ได้มาจากการตัดสินใจครั้งเดียวนะ แต่มันคือผลของการทำอะไรเล็กๆเล็กมาก ๆ เลย ซ้ำๆทุกวัน มันมีไอเดียเรื่องพลัง 1%ที่น่าสนใจมากครับ คือถ้าเราดีขึ้นวันละ 1%นะ พอครบปีหนึ่งโอ้โห ดีขึ้น 37 เท่า แต่ถ้าแย่ลง 1%ทุกวัน ปีหนึ่งผ่านไป แทบไม่เหลืออะไรเลย
ใช่ค่ะ พลังของการสะสมเล็กๆ น้อยๆ นี่มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็เน้นย้ำเรื่องนี้มากๆ เลยค่ะ ความสม่ำเสมอของเรื่องเล็ก ๆ นี่แหละ
งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกที่น่าสนใจมาก คือเรื่องที่ว่าคนส่วนใหญ่มักจะโฟกัสผิดจุด คือไปเน้นที่เป้าหมายอย่างเดียวเลย แบบอยากรวย อยากผอม อยากเก่ง
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าไว้ซะใหญ่เลย
แต่ลืมสร้างระบบอะครับ คือลืมคิดว่าต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันเล็กๆ น้อยๆ เพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น
อืม จริงค่ะ ในเนื้อหามีตัวอย่างดีมากเลยเรื่องนักกีฬาโอลิมปิก คือทุกคนก็อยากได้เหรียญทองเหมือนกันหมดแหละเนาะ เป้าหมายเดียวกันเป๊ะ
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้บางคนได้เหรียญกับบางคนไม่ได้ มันไม่ใช่แค่ความฝันไงคะ แต่มันคือระบบการฝึกซ้อม การกิน การนอน การพักผ่อนกิจวัตรประจำวันที่เขาทำต่างหาก
อ๋อ เข้าใจละ คือระบบมันสำคัญกว่าตัวเป้าหมายลอยๆ นั่นเอง
ใช่ค่ะ ระบบที่ดีมันจะพาเราไปถึงเป้าหมายเอง ซึ่งเรื่องนี้มันใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะ ไม่ใช่แค่กีฬา
ครับผม และทีนี้พอพูดถึงการสร้างระบบหรือสร้างนิสัยที่ดีเนี่ย เนื้อหานี้เขาก็อธิบายกลไก 4 ขั้นตอนที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมเราไว้น่าสนใจมาก มีสัญญาณกระตุ้น Cue
อือฮึ
แล้วก็ความอยาก craving
อือฮึ
แล้วก็การตอบสนอง response และสุดท้ายคือรางวัล reward
ใช่ค่ะ มันเป็นวงจรเลย อย่างสมมุติเราเห็นร้านชานมไข่มุก Cue ก็เกิดความอยากกินขึ้นมา craving
อ่าฮะ
เราก็เลยเดินไปซื้อ พอดูดปุ๊บ อร่อย ชื่นใจ
ฟินเลย
ใช่ สมองก็จำแหละว่าทำแบบนี้แล้วมีความสุข คราวหน้าเห็นร้านอีกก็อยากทำอีกวนไปแบบเนี้ย
โอ้ชัดเจนมาก แสดงว่าถ้าเราอยากจะสร้างนิสัยใหม่ หรืออยากจะเลิกนิสัยเก่าเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปจัดการที่ 4 ขั้นตอนนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เนื้อหาก็เลยเสนอ 4 กฎเหล็กสำหรับสร้างนิสัยที่ดี คือ 1. ให้มันเห็นง่ายๆ ชัดๆ ไปเลย obvious 2. ทำให้น่าดึงดูดใจอยากทำ attractive
ครับ
3. ทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ easy และ 4. ทำให้รู้สึกดีได้รางวัลทันที satisfying
อ๋อ อย่างเช่น ถ้าอยากอ่านหนังสือให้เป็นนิสัย ก็อาจจะเริ่มจาก 1. วางหนังสือไว้บนหมอนเลย ตื่นมาเจอปั๊บ obvious
อืม ใช่
2. อาจจะแบบเปิดเพลงเบาๆ คลอไว้ด้วย สร้างบรรยากาศ
ค่ะ
3. ตั้งเป้าไว้เลย วันละหน้าพอ 2 หน้าพอ ไม่ต้องเยอะ easy
4. พออ่านจบปุ๊บ ขีดถูกในปฏิทินให้ดาวตัวเอง รู้สึกดีทันที ใช่เลยค่ะ คือทำให้มันง่ายเข้าไว้มากๆ กฎข้อ 3 ทำให้ง่าย easy นี่สำคัญมากเลยนะคะ หลายครั้งที่เราล้มเหลวไม่ใช่เพราะขี้เกียจนะ แต่เพราะเราเริ่มยากไปเอง
จริงด้วยครับ มีอีกประเด็นที่ผมว่า โอ้โห ทรงพลังมาก คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราทำอะไรเล็กๆ ซ้ำๆเนี่ย ไม่ว่าดีหรือไม่ดีนะ มันเหมือนเรากำลังลงคะแนนเสียงให้กับตัวตนแบบใหม่ที่เราอยากจะเป็น
อือหือ ชอบคำนี้จัง ลงคะแนนเสียง ใช่ค่ะ มันเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะ แทนที่เราจะบอกว่า ฉันอยากเป็นนักเขียนแล้วก็นั่งรอเฉยๆ
ครับ
ให้เราถามตัวเองว่า คนที่เป็นนักเขียนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง แล้วก็เริ่มทำสิ่งนั้นเลยค่ะ แม้จะเล็กน้อยมากๆ เช่น เขียนวันละประโยค วันละย่อหน้า การกระทำซ้ำๆนี่แหละค่ะ ที่มันค่อยๆ สร้างตัวตนใหม่ของเราขึ้นมาจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำประกาศ
สุดยอดเลยครับ งั้นถ้าให้สรุปสิ่งที่เราคุยกันจากเนื้อหานี้วันนี้ก็คือ ข้อแรก การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ที่ยั่งยืน มันมาจากนิสัยเล็ก ๆ ที่ทำสม่ำเสมอ
ค่ะ
ข้อ 2 การสร้างระบบหรือกิจวัตรที่ดีสำคัญกว่าการมีแค่เป้าหมายลอยๆ
อือหือ
ข้อ 3 เข้าใจวงจร 4 ขั้นตอน Cue Craving Response Reward เนี่ยจะช่วยให้เราปรับเปลี่ยนนิสัยได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
และสุดท้าย การกระทำเล็ก ๆ ที่เราทำซ้ำๆนี่แหละ คือเครื่องมือสร้างตัวตนใหม่ของเรา
มีอีกมุมที่เนื้อหานี้ทิ้งท้ายไว้ดีมากๆเลยค่ะ คือแทนที่เราจะโทษตัวเองว่า โอ๊ยไม่มีวินัยเลย ขี้เกียจจังทำไมทำไม่ได้ ลองกลับไปดูดีๆ ค่ะว่า ไอ้ก้าวแรกที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยเราได้ออกแบบให้มันง่ายพอแล้วหรือยัง
อ๋อ
บางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเลย แต่อยู่ที่ก้าวแรกมันใหญ่ไปยากไปแค่นั้นเอง
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ ปิดท้ายได้ดีมาก งั้นก็หมายความว่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่เนี่ย มันอาจจะไม่ต้องรอพรุ่งนี้ หรือต้องพลิกโฉมอะไรมากมาย แต่อาจจะเริ่มได้เลยจากวันนี้นี่แหละ แค่ลองทำอะไรสักอย่างให้มันเล็กลง ให้มันง่ายขึ้น แล้วก็ปล่อยให้พลังของการสะสมเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันค่อยๆทำงานของมันไปเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ เริ่มเล็กๆ ง่ายๆ วันนี้เลยค่ะ